ประจำตำบลแล้วเนี่ย ยังมีส่วนที่จะทำให้เราได้รับรู้ปัญหาซึ่งกันและกันกิจกรรมเหล่านี้นั้นมันเกิดประโยชน์ นะครับกับการ ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก เพราะว่าความเป็นมุสลิมนั้นเราจะต้องรักษาสมดุล ของการดำเนินชีวิตเนี่ยให้ครบ ในองค์ประกอบสองส่วน นะส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะกีดะห์ ก็คือเรื่องของหลักศรัทธา ที่เชื่อมั่นต่อ ศาสนาอิสลามที่เรานับถืออยู่ ตรงนี้ผมถือว่า สำคัญ เยาวชนทั้งหลายเนี่ยเข้ามัสยิดทุกวันศุกร์ ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องของศาสนา แต่ทำไมเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเนี่ยยังติดยาเสพติด นะครับทำไมมันไปด้วยกันไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่การชี้นำทั้งหลาย ก็คงจะต้องฟังหรือไปจับ มันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับมันไม่มีทางแก้ปัญหาที่ตรงนี้ได้เลย นอกจากจะทำยังไงครับ ให้พี่น้องเด็กเยาวชนที่เป็นมุสลิมทั้งหลายได้มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ นะครับเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ วิธีที่สอนได้ดีที่สุดเนี่ยผมก็เรียน ให้เห็นว่าจริงๆอัลลอฮ์ท่านได้บัญญัติไว้ชัด ในวิธีการปฏิบัติของความเป็นมุสลิมที่ดี นะครับว่าเด็กและเยาวชนนั้น อย่างน้อยที่สุดจะต้องปฏิบัติในสี่เรื่อง เรื่องแรก จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ สองครับ เด็กและเยาวชนจะต้องรับผิดชอบต่อพ่อแม่ พ่อแม่คือคนที่ให้เรากำเนิดขึ้นมา พ่อแม่ทุกคนไม่มีใครหรอกครับที่มีความปรารถนาไม่ดีกับลูก อยากจะให้ลูกตัวเองนั้นได้ดีทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกฝัง ให้เด็กรักพ่อ
การจังหวัดช่วยมอบเงินตำบล บาตุง ตุบิติโม ผู้รับ
ต้องระวังนะเวลากลับบ้าน
ให้รับไปก่อนนะครับให้รับไปก่อนแล้วก็ให้ไปแลกกัน
ได้
ครบนะครบขั้นตอนนะงานถาวรนะ อยู่นี่แล้วตอนนี้
มอบไปนะ พอดีเราเป็น
แข็งแรง งาน ไหนมาตามการก็นะ
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا لمن تنزه عن سمات المخلوقات
ศอลาตันวะสลามันอะลามุฮัมมัดอัลญามิอขอความสันติจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ท่านรองเลขาธิการศอบต ท่านนายอำเภอรือเสาะ ท่านประธานชมรมอิหม่ามคอตีบิลา ท่าน ตลอดไปนะครับ อนุญาตนะครับ